สวัสดีทุกท่านนะครับผมตัวกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาและมองว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ ไม่ควรมองข้ามนะครับ เป็นกิจกรรมที่ ทำไม่ยากแล้วก็ได้ของมาแลกอัพตัวละครได้ ต่างๆนานาเลยทีเดียวนะครับไอคอนเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้น่าจะประมาณ สี่ห้า แถวกันเลยทีเดียว อันนี้ก็นินจาเนาะปกติไม่มีอะไรนะครับสิ่งที่อยากจะให้โฟกัสเลยนอกจากวันพันแมนนั่นก็คืออีเวนต์พิเศษอีเวนต์พิเศษเนี่ยในแถบของทะยานสู่สุดยอดเนี่ยนะครับหรือว่าตัวชิงชัยแบบใหม่ที่เข้ามานะครับก็ มันจะเป็นโหมด สอง วี สอง สาม วี สาม แล้วก็ หก วี หก ซึ่งมันทำไม่ยากนะครับ มันสามารถปั๊มเหรียญได้ประมาณหนึ่งตัว quest ตัดสินนะครับมันจะมี quest สอง สองนะครับที่ ต้องชนะต่อเนื่องนะครับเป็นทั้งหมด แปด ครั้งแล้วก็ต้องชนะอีกทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งเนี่ยในต่อสู้ไร้ขีดจำกัดเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยจากตรงเนี้ยที่มันไม่ได้ reset รายวันเนี่ย มันจะได้อยู่ประมาณ แปดถึงเก้าสิบ เหรียญเลยทีเดียวค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรไอ้ตรงเนี้ยต่อสู้ไร้ขีดจำกัดก็คือตรงนี้นะครับก็คือเข้าแบบว่าตลอดวัน แล้วก็เป็น สอง วี สอง อันนี้ แล้วก็สร้างห้อง แล้วเราก็ เอาบุคลากรเราเข้ามาได้เราสามารถเปิดสี่จอได้มันก็สบายมากกว่าเดิมแต่ถ้าเราไม่สามารถเปิดสี่จอได้ผมมองว่าเราก็หาคู่ครับ สอง สอง เพื่อนท่านใดหรือมีเพื่อนเล่นเนี่ยก็ผัดกัน ชนะรัวๆนะครับแล้วก็ห้าสิบทีแล้วก็อีกทีหนึ่ง ก็ผัดกันห้าสิบทีแพ้อย่างเดียวมันเข้าแล้วออกได้เลยเทคนิคก็คือ เข้าแล้วก็ออกได้เลยคือฝ่ายชนะเนี่ยก็อยู่ในห้องฝ่ายแพ้ที่เราต้องการใจให้แพ้เนี่ย ปั๊มฝั่งชนะเนี่ย เราเข้ามาปุ๊บออกได้เลยมันก็จะแพ้เลยเนี่ยแป๊บเดียวครับเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกเนี่ย จบเลยห้าสิบรอบนะครับได้มาเนี่ยตรงเนี้ยแปด เก้าสิบเหรียญเนี่ย ก็เอาไปแลกของอัพตัวละครตรงนี้ได้นะครับ ตรงร้านแลกรางวัล เนี่ย มันก็เอาไปอัพตัวละครตัวละครได้เกือบยี่สิบกล่องเลยแล้วก็ถ้าเรามีเวลาทำรายวันมันก็จะได้ประมาณ สี่ถึงหก เหรียญโดยประมาณ login หนึ่งเหรียญต่อสู้หนึ่งเหรียญ สอง สอง สาม สาม หก หก แล้วก็ ต่อสู้ได้ขีดจำกัดสำเร็จห้ารอบต่อวันอีกสองเหรียญอันนี้ผมมองว่าเอาแค่วันละสี่เหรียญก็พอแล้ว จริงๆหรือ ล็อกอินหรืออะไรเงี้ยก็ได้ เพราะว่าถ้าซื้อเนี่ยเหรียญละ ห้าพัน เนาะมันก็เหมือนกับว่าเราได้ เพชร ชมพูในรูปแบบของเหรียญนะนะ ที่เขาตีมูลค่ามาเนี่ยเหรียญละ ห้าพัน เนี่ยก็จะประมาณ สี่ ห้า ยี่สิบ สองหมื่น สองหมื่น เลยจากตรงนี้ แต่มันเหรียญมันเทรดไม่ได้นะ แต่มันเป็นมูลค่าของเกมที่เขาตั้งให้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปั๊มไม่ยากอย่างที่บอกนะครับ สร้างห้อง สอง สอง แล้วก็ เข้าฝั่งแพ้เข้าแล้วออกได้เลยนะแป๊บเดียวครับ ได้เหรียญมาฟรีๆอยากให้ทำปลดเขตเนี่ยวันที่ ยี่สิบหก ธันวาตอนกลางคืนก็คือวันที่ ยี่สิบห้าแหละนะครับเหลือเวลาอีกหน่อยหนึ่งนี่ผมก็จะ ให้เพื่อนได้ทราบกัน ดีครับอันนี้ดีเทคนิค ง่ายๆ ปั๊มได้สบายๆเรียกว่าปั๊มเลยแล้วกัน แต่เงื่อนไขของฝั่งผู้แพ้เนี่ยถ้าเราจะปั๊มกับตัวเด็กเนี่ย ก็ต้องเลเวล สี่สิบ ขึ้นไปนะ เพราะว่าถ้าไม่ สี่สิบ เนี่ยมันจะยังไม่ปลดล็อกตัวคอนเทนต์โหมดต่อสู้ไร้ขีดจำกัดตรงนี้ โอเค ขอบพระคุณมากครับผมกดไลค์แชร์ subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย